สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเขยสุพรรณ Channel นะคะ หรือสวนบอนสีเขยสุพรรณค่ะ วันนี้มานอกตู้นะคะ แสดงว่าต้องมีไม้นอกตู้มาแบ่งแน่นอนพี่ๆรอได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวพามาดูก่อน อันต้นนี้ ต้นเนี้ยน้องขายกระถางสี่ไปโดยที่ใช้รูปโดยยังไม่ได้ให้พี่ๆดูต้นจริงตอนโตเลยเนาะว่าสวยแค่ไหนนะคะ อันนี้คือรามมาศูนย์ รามมาศูนย์แบ่งไป แบ่งไปหลายกระถางแล้วแหละสำหรับคนที่รู้หน้าไม้นะคะ ก็จะ ซื้อกันไปนะคะ แต่บางท่านยังไม่เคยเห็นเนาะต้นจริงเป็นแบบไหนนี่เลยนะคะ รามมาศูนย์วันนี้ไม่ค่อยมีแสงนะคะ สีอาจจะมองไม่ค่อยชัด สีจริงน้องจะออกชมพูเข้มๆนะคะ ไปถึงบานเย็นเลยนะคะเป็นบอนใบยาวค่ะ สวยมากรามมาศูนย์สำหรับพี่ๆท่านใดที่เพิ่งเปิดมาเจอนะคะ และยังไม่ได้กดติดตามเขยสุพรรณ Channel น้องฝากด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็ได้มีโอกาสเข้ามาเลือกไม้ได้ก่อนใครนะคะ วิธีการสั่งซื้อก็ง่ายนิดเดียวเนาะจดชื่อนะคะ บอนสีที่ต้องการนะคะ แล้วโทรสั่งซื้อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ค่ะ สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ค่าส่งน้องยังให้ rate เดิมอยู่ที่ หกสิบ บาทเท่านั้นไม่บวกเพิ่มนะสำหรับลูกค้าที่ โอนเงินไม่ได้ก็มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะ จ่ายเงินที่หน้าบ้านได้เลยเนาะไม่มีการบวกเพิ่มนะคะมา อันนี้ให้ดูตัวอย่างก่อนนะคะ ว่าตอนโตเป็นแบบไหนเนาะเดี๋ยวแบ่งไม้กระถางสี่ให้นะคะสำหรับรามสูรส่วนต้นนี้เป็นนางเกาสุริยาค่ะ อันนี้เพิ่งจะฟื้นนะคะ สีก็เลยยังไม่ค่อยสดเท่าไหร่จริงๆน้องจะเป็นชมพูหวานๆเลยแหละ นางเกาสุริยาก็ยังมีแบ่งอยู่นะคะพี่ๆมา มาดูไม้นอกตู้ที่จะแบ่งดีกว่า อันนี้กระถางอะไรเอ่ย ไม้กระถางแปดแบ่งได้ปะ ราหูอมจันทร์ อันนั้นมันไม่ค่อยสวย อันนี้สวย เนี่ย เนี่ย ราหูอมจันทร์ฟอร์มกอค่ะ มา อ่ะเดี๋ยวน้องให้ดูตรงนี้ ขอเด็ดใบนี้ทิ้งก่อน ราหูอมจันทร์ฟอร์มกอนะคะ อันนี้มันต้นเม <laughs> ทำไมดึงไม่ออก ดึงใบไม่ออก อ่ะเดี๋ยวน้องดึงออกทิ้งให้นะคะ เนี่ย มีประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ต้น แต่ว่าต้นนี้เป็นลูกไม้ติดไปด้วยนะคะ มันจะเป็นกอรวม เป็นลูกไม้ติดไปด้วย คือมีราหูอมจันทร์อยู่ประมาณสามถึงสี่ต้นนะคะเนี่ยแล้วก็มีลูกไม้ติดไปหนึ่งต้นน้องอยู่ในกระถางแปดไม้มีหัวแล้วแต่ว่าน้องไม่อยากการันตีหัวมากเพราะว่าไม้อยู่นอกตู้เนี่ยไม้ไม้มีอายุนะคะบางที อยู่เป็นปีแล้วหัวมันอาจจะยุบจะเขาเรียกว่าอะไรมันฝ่อไปบ้างนะคะแต่มันก็สร้างหัวใหม่ตลอดนะคะพี่ๆแต่เรื่องความแข็งแรงทนทานนี่แข็งมากเนี่ย ความกำลังสวยเลยค่ะไม้กระถางแปดต้นนี้เป็นราหูอมจันทร์บวกกับลูกไม้นะคะมีประมาณสี่ต้นนะคะมีประมาณสี่ต้นน้องอยู่ในกระถางแปดนิ้ว กระถางนี้น้องขอที่ อ๋อขอที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทค่ะน้องขอร้อยเก้าสิบนะคะให้ดูขนาดใบเห็นไหมใบใหญ่มากพี่ๆเนี่ยนี่กัดสีแล้วนะดู มีหูใต้ใบนะคะราหูอมจันทร์จะมีหูใต้ใบแบบนี้ เนี่ย ปะ อันนี้ยังไม่มีนี่อันนี้ก็มีเห็นปะ กระถางแปดฟอร์มกอค่ะไม้นอกตู้นะคะพี่ๆราหูอมจันทร์รวมกับลูกไม้นะ อยู่ในกระถางแปดให้ไปที่ร้อยเก้าสิบบาทค่ะ อันนี้เจ้าของไม่อยู่เราก็ลักไม้เขาขาย <laughs> ลักไม้เขาขายได้เลย เจ้าของไม่อยู่นะ ไปไปต่อไปต่อ มีฝั่งนี้อีกอ่านี่อ่ะอันนี้เป็น หลวงลาด หลวงลาดไม้เก่าแต่ก็เป็นไม้นอกตู้ฟอร์มกอเหมือนกันต้นนี้อยู่ในกระถางหกค่ะมีสี่ต้นนี่สีกำลังสวยๆเลย สีชมพูสวยมากค่ะหลวงลาดเสน่หาฟอร์มกอนอกตู้สี่ต้นน้องขอที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาท น้องขอร้อยสี่สิบค่ะฟอร์มกอกระถางหกมีสี่ต้นนะคะสำหรับหลวงลาดเสน่หา ไม้นอกตู้แข็งแรงแน่นอนค่ะพี่ๆไม่ต้องห่วง แข็งแรงทนทานแน่นอนนะจ๊ะ ไป ลุยมาถึงตรงนี้ละ มีอะไรอีก อ๋อนี่อะเอาตรงนี้เลย มนสวรรค์ มนสวรรค์เอากระถางนี้ดีกว่ากระถางนี้สวย มนสวรรค์ค่ะหน้ากำลังสวยๆเลยสีกำลังแบบได้เลย แบบตรงต้นฉบับมากอันนี้ไม้กระถางหกนะคะนี่ก็ไม้เป็นปีเหมือนกันอยู่นอกตู้มีหัวแต่หัวอาจจะฝ่อไปบ้างนะคะ แต่ถ้าเน้นความแข็งแรงความสวยนี่ได้เลย ระเอ๋มนสวรรค์น้องให้ที่ ต้นนี้เนาะน้องให้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทมนสวรรค์หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ มนสวรรค์น่าจะได้ประมาณสัก แบ่งให้พี่ๆได้ประมาณสักสองกระถางเนาะนะคะ ได้ประมาณสักสองกระถางสำหรับมนสวรรค์นะนอกตู้นะคะ สนใจก็จดชื่อแล้วก็โทรสั่งซื้อกับน้องได้เลยศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้านะคะ ชอบต้นไหนก็จดชื่อได้เลยมีอีกนะพี่ๆ <laughs> อย่าเพิ่งรีบนะคะดูไม้นอกตู้ไปเรื่อยๆ เพราะว่าบางต้นน่ะน้องก็จะแบ่งแล้วก็ลืมอันนี้ไงนี่ไง จริงด้วยลืมจริงๆด้วยนี่ กุมภกันจะแบ่งกุมภกันเดินเลยไปละ อ่ะเดี๋ยวใบเสียๆเราเด็ดทิ้งนะคะไม่เอา เนี่ยใบเสียๆไม่ต้องเก็บไว้ กุมภกันต้นนี้อยู่ในกระถางหกเดี๋ยวขอเอาต้นนี้ออกก่อน มา อืมโอ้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  นี่ก็กุมภกันฟอร์มกอนะคะ กุมภกันมีกี่ต้น สี่ต้นนะคะสี่ต้นเนี่ย มันอยู่ข้างนอกเนาะพี่ๆทรงมันอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวน้องจะค้ำใบไปให้แบบนี้นะคะ น้องจะค้ำใบไปให้แบบนี้ นี่กุมภกันพี่ๆดูหูต้นนี้ก่อนนี่ดู หูแบบหูใต้ใบอลังการมากสีลายไปยันหูใต้ใบเลยอะค่ะกุมภกันนะคะ กุมภกันมี เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้นับเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่สี่กระเอ่อสี่ต้นในกระถางฟอร์มกอไม้กระถางหกนะคะสำหรับกุมภกันนะคะพี่ๆ กุมภกัน หนึ่งสองสามสี่เออสี่ต้นถูกแล้วสี่ต้น ต้นโตๆ แล้วก็ต้นน้อยๆนะคะเนี่ยนะหัวน่าจะรอบโคนนี่แหละค่ะพี่ๆหัวใหญ่แล้วแหละ อันนี้ก็ไม้นอกตู้เป็นปีเหมือนกันให้ไปเท่าไหร่ดี น้องให้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทกุมภกันร้อยแปดสิบฟอร์มกอนอกตู้ค่ะพี่ๆสวยมาก อ่ะเอาไว้ที่เดิม ไว้ที่เดิมนะคะไปต่อ บางต้นมันมันมันเหลือแค่ต้นแม่ต้นเดียวเราก็แบ่งไม่ได้เนาะแต่ถ้ามีหลายต้นก็แบ่งให้ได้เลยนะคะ นี่อันนี้ ปีก มีใครสนใจไหมปีก ไม่ไม่เอาดีกว่า <laughs> ไม่เอาปีกดีกว่าโอ๊ยตายแล้ว อันนี้เป็นไก่ น่าจะโดนแมลงแน่เลย ตัวนี้เป็นไก่มาไก่แก้วมาลัยทอง ไก่แก้วมาลัยทองนะคะอันนี้ขอคนเข้าใจธรรมชาติรับไม่ได้ไม่ใช่หนอนนะคะพี่ๆเนี่ยเป็นน่าจะเป็นแมลงทับอันนี้น่าจะเป็นแมลงทับมาลักกัดใบ น้องแบ่งให้หนึ่งกอเพราะน้องมีสองกอนะคะ เนี่ยมันยุบไปแล้วมันเพิ่งฟื้นเนาะยุบไปแล้วเพิ่งฟื้นนะคะ นี่วางคู่กับอันนี้ที่ว่าเขาป้อมแก้ว เขาป้อมแก้วหวานเจี๊ยบนะคะอ่ะมาดูของเรา <laughs> มาดูต้นที่เราแบ่งไก่แก้วมาลัยทองค่ะมีกี่ต้นอ่ะดู คนต้นเลยนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้ามีประมาณห้าต้นนะคะเนี่ยหนึ่งนะนี่สอง นี่สาม สีนะคะ แล้วก็ห้าต้นนะคะ คือไม้ยุบแล้วก็งอกนะคะ อันนี้เป็นเซตไม้นอกตู้หมดเลยนะพี่ๆที่ให้ดูอยู่นะตอนนี้นะคะ เป็นไม้นอกตู้ทั้งหมดนะ แบ่งให้ได้ประมาณนี้แหละนะคะเลาะๆมาได้วันละอาทิตย์ละนิดละหน่อยนะคะห้าต้นสำหรับไก่แก้วมาลัยทองน้องให้ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท เอาไป ไก่แก้วมาลัยทองฟอร์มกอห้าต้นนะคะ มีหัวแหละ แต่ว่าอาจจะยุบจะฝ่อไปบ้างนะคะ แต่ก็เอาไปแยกปลูกได้อยู่ค่ะพี่ๆ คุ้มแหละห้าต้นร้อยเจ็ดสิบเองไก่แก้วมาลัยทองนะคะไปอันนี้ไม้นอกตู้น่าจะให้ได้แค่นี้แหละ น่าจะแบ่งให้ได้แค่นี้แหละก่อนที่จะโดนด่า เดี๋ยวเจ้าของมาเนาะเอาแบ่งให้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูไม้กระถางสี่กันค่ะพี่ๆมาดูไม้กระถางสี่กันบ้างค่ะ มาดูไม้กระถางสี่กันบ้าง เก็บ ตอนนี้พยายามจะเอาต้นที่พร้อมส่งให้ก่อนนะคะพี่ๆก็มาแบ่งให้เนาะ คือต้นไหนยังไม่พร้อมก็ยังไม่ได้นะ นี่อ่ะต้นนี้คือทศคีรีธรนะคะ เมื่อคลิปก่อนน้องก็ลงนะ แต่ว่าลืมสิแปะต้นแม่ให้ดูนะคะคลิปพี่บางท่านอาจจะมองไม่ออกว่าทศคีรีธรหน้าตาจะเป็นแบบไหนเนาะ นะคะทศคีรีธรเดี๋ยวแปะรูปตอนโตให้นะคะ ต้นแม่เนาะทศคีรีธรน้องให้ห้าสิบ อ่าทศคีรีแต่แต่ว่าดูก่อนนะ สีมันเริ่มมาแล้วนะคะพี่ๆมีให้สองกระถางทศคีรีธรมีให้สองกระถางค่ะ ให้ไปที่ห้าสิบนะคะ อ้าวเธอมีตีพัดอีกทำไมเราไม่เห็น
เวทีพักต้นแม่นะมันไม่มีเราไม่มีเหลือด้วย
อ่ะไม่ไม่แบ่งใช่ไหม
ใช่ต้นตีพักเก็บไว้ก่อน
อ่ะตีพัดเก็บไว้ก่อนอ่ะแล้วก็ไม่บอกโอเค อ่ะอ่ะอ่ะเจ้าของเก็บนะคะ <laughs> เจ้าของเก็บเราก็ไม่เอา เกือบแล้วนะเกือบแล้วนะถ้ามาไม่ทันนี่เรา <laughs> เราขายแล้วนะแล้วก็มาต้นนี้ที่กัดสีแล้วนะ
ภาษีปทุม
เพชรศรีประทุมค่ะนี่ออกสีแล้วนะพี่ๆเพชรศรีประทุมวันนั้นน้องขายให้เท่าไหร่อ่ะเป็นไม้ที่แข็งมากแล้วก็ไม้ไม่สูงเนาะ
เขาแข็ง ไม้ไม่สูงใช่
ไม่สูงมากนะพี่ๆเดี๋ยวน้องแปะให้ให้ไปดูต้นโตนะคะอยู่ใน
ต้นนี้เป็นไม้ไม่สูง
อี พี ที่หนึ่งร้อยห้า อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าจะมีตัวอย่างต้นแม่ลงให้ดูอยู่นะคะ เพชรสีปทุมนะคะกัดสีสวยมากจะมีทั้งชมพูอ่อนชมพูเข้มแดดดีๆก็ออกไปทางแดงเลยก็ได้เหมือนกันนะคะแต่เป็นไม้ทรงคอมแพคค่ะก้านแข็งเลยนะคะพี่ๆดูสีก้านก่อน สีก้านแบบนี้คือไม้แข็งมากน้องมีแบ่งให้ได้อยู่ประมาณสามกระถางไซส์นี้นะคะ ไซส์นี้ให้สามกระถางอยู่ที่ หนูจะบอกว่าเพชรสีปทุมอ่ะถ้ากัดสีสวยมากนะเนี่ยสามกระถางแล้วมันเริ่มกัดสีแล้วน้องให้ที่ น้องขอหกสิบบาทแล้วกัน นะ กลางๆนะไม่ถูกไม่แพงขอหกสิบแล้วก็มาอันนี้
ตัวทอง
เพเทพโสธร
เราไม่ได้เก็บแม่มันเลยนะเนี่ยผ่าล้มแม่มัน
อ่าล้มแม่ไปแล้วแต่มีมีกักไว้อยู่อะไม่เป็นไรให้สองกระถางค่ะเทพโสธรอยากได้กระถางนั้นหยิบให้หน่อย
ก็เนี่ยเราเลี้ยงไว้ขายคุณบอกว่าไปขายเนี่ย
ทำไมเราต้องมาเล็งกระถางที่เราจะเอาขายอ่านี่อ่ะให้ดูชัดๆเทพโสธรวันนี้คลิปอาจจะดูอึมๆนิดนึงนะคะพี่ๆเพราะว่าเหมือนฝนจะมาแต่มันก็ยังไม่มามันก็เลยดูมืดๆนิดนึงเทพโสธรค่ะบอนกาบน่ารักนะคะ
เออ
ไม้กระดูกเป็นกาบกระดูกน้องให้ห้าสิบยังราคาเดิมนะ มันไม่ได้บวกเพิ่มนะอ่ะไปอุดมราชนิเวศดีกว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวไปฝั่งนู้นแล้วกันนะคะพี่ๆเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันค่ะ มานี่ต้นนี้อุดมราชนิเวศนะคะหนึ่งในสิบสี่ ของอะไรนะเธอ ขออีกที
สนองพระนคร
<laughs> ตับฉลองพระนครตัวแรนะคะตัวแรเลย อ่า น้องน้องการันตีว่าต้นเนี้ยตรงปกตามตำราเป๊ะๆเลยนะคะพี่ๆสำหรับอุดมราชนิเวศนะคะ เคยมีคลิปหนึ่งทำคลิปแนะนำไว้นะคะทำความรู้จักกับอุดมราชนิเวศน้องน้องทำคลิปแนะนำไว้แล้วนะคะน้องมีแบ่งให้พี่ๆได้ประมาณสองกระถางด้วยกันสำหรับอุดมราชนิเวศให้ไปที่แปดสิบบาทราคาเดิมนะคะ แปดสิบบาทราคาเดิมเดี๋ยวไม่แน่ใจว่าต้นจริงยังพอแบบว่าให้ดูได้ไหมนะคะถ้าได้ก็เดี๋ยวไปเอาต้นจริงให้ดูนะ นะคะ
จริงไม่ค่อยสวยนะ
คือต้นจริงหมายถึงต้นแม่ไม่ใช่ว่า <laughs> เดี๋ยวพี่ๆจะเข้าใจอะไรว่าต้นจริงคืออะไร อ่ะแล้วก็นิลนนท์นิลนนท์นี่ถ้าเก็บได้ก็เก็บนะพี่ๆตับรามเกียรติ์นะคะเซตนี้เป็นสองต้นในกระถางนิลนนท์ให้ที่หกสิบบาทสองต้นในกระถาง
ฝ่ายยากชิมไม่ค่อยมี
ใช่โอ้โหคนผ่าโอดครวญนะคะอามารามาศูนย์ค่ะรามาศูนย์ที่น้องบอกไปเมื่อสักครู่ให้ดูไปนะคะ
ทั้งฟอร์มกอ แม่แกปลูกสองต้นหรือสามต้นสองต้น
สองถึงสามก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะคุณ
แต่ใบดกบ้า
แต่ใบดกอะสองแหละอะตีไปสองรามาศูนย์ที่ให้ชมตัวอย่างตอนโตไปแล้วนะคะให้ดูต้นจริงๆไปเลยนะคะแต่อันนี้น้องแบ่งกระถางสี่ให้มีอยู่ประมาณ ถ้าเอาแบบว่าฟอร์มสวยๆได้แค่สองนะคะ ได้แค่สองกระถางสำหรับรามาศูนย์ให้เท่าไหร่คะสองต้นในกระถาง ขอเจ็ดสิบ น้องขอเจ็ดสิบ รามาศูนย์สองต้นในกระถางน้องขอเจ็ดสิบค่ะพี่พี่ ราคาเบาๆโหหลักสิบอะมีให้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงอันนี้อะไรเอ่ย สทาศูนย์มา อ้าวสทาศูนย์ใครยังไม่ได้
ราคาสุดแล้วก็ถางเดียวมั้งถ้าจำไม่ผิด
เอาเอาเก็บไหม
ไหนไม่เป็นไรขายเลยให้ลูกค้าเลย
เอาไม่มีต้นแม่อยู่ปะ
แม่เรามีเก็บอยู่
สทาศูนย์นี่กอแน่นๆสองต้นห้าสิบ เรียกแขกมากเลย เรียกแขกมากๆเลย แล้วก็เธอ อ่า อันนี้ อันนี้ เธอทำไมเอามาบดบังไม้เรา หรือเราโตดีกว่า
เราโตกันได้นะ
เราโตดีกว่าอ่ะ
เลือกไป
เออ ใช่ใช่
ยังไม่ค่อยจับ
อันนั้นหงดารุณปะเธอหยิบหงดารุณให้เราหน่อย
มีของแล้วรูปกระถางเดียวเนี่ยหลงอยู่ตรงไหนไม่รู้วันนั้นหรือ
เก็บปะ
ไหนไม่เก็บขายเลย
ไม่เก็บ หงดารุณสองต้นในกระถาง แป๊บหนึ่งค่ะ เคลียร์หน่อย สองต้นในกระถางสำหรับหงดารุณค่ะกัดสีแล้วนะคะ
ภาษีเลย
พี่ๆเนี่ยสีมาแล้ว ไม้กัดสีสวยทุกต้น เชื่อน้องนะคะ ไม้กัดสีออกมาสวยทุกต้น หงดารุณสองต้นน้องให้หกสิบค่ะ หงดารุณสองต้นในกระถางน้องให้หกสิบบาทจัดไป เดี๋ยวไปดูตู้ต่อไปกันค่ะ ตรงนี้หน่อยนะคะ ดูตรงนี้หน่อยค่ะพี่ๆ นางเกาสุริยา น้องให้ดูไปแล้วนะคะ ว่าความสวยงามของเขาเป็นแบบไหน สวยจริง เอ้ย อุดมราชนิเวศได้สามกระถางนะ อุดม
ต้องมากิน
พี่ๆท่านใดยังไม่มีนะคะ จัดได้เลยอะนางเกาสุริยา
ก็แพง
เกาสุริยา ฟอร์มกอนะพี่ๆ แต่กระถางสี่ จะไม่แน่นยังไงเนี่ยอะดู สองต้นสามต้นนู่นน่ะอะ สองต้นสามต้นน่ะนางเกา มีหนึ่งสองสามสี่กระถางได้ เอาไปที่ห้าสิบบาทให้ราคาแบบเรียกแขกมาก
พอละสามต้นเลยมั้ง
กอละสามกอละสี่ก็ก็กอละสามมั้งพี่ๆมันแน่นมากจริงๆ
ไม่ฉันเกิดจะใส่
และเนี่ยคิดดูนะไซส์เนี้ยเอาไปลงกระถางหกแป๊บเดียวพุ่งสวยเลย เอาไปกระถางละห้าสิบเธอเราขอบัลลังก์ทองหน่อยค่ะ บัลลังก์ทองนี่เดี๋ยวอย่าให้น้องได้ up size ลงหกนะ มีร้องนะคะ
ด่างก่อนที่ไม่เอากัน
ใช่
ทำยากจะตายให้มันด่าง
โอ้โหโคตรสวย
ใครไม่ด่างบ้านนี้ด่าง
เธอบัลลังก์ทองพี่ๆขา บัลลังก์ทองกระถางสี่ โอ้โห ขาวเป็นขาวน้ำตาลเป็นน้ำตาลด่างเป็นด่างเอาให้เห็นชัดๆไปเลยหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น น้องให้แบบราคาดีมากบัลลังก์ทองค่ะเอาไปที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทเลือกได้นะคะเลือกได้เนี่ยแต่ดูตรงนี้ก็สวยโอ้โหดูดิ คือสวยจริงอะหนึ่งสองนะคะมีสองกระถางเท่านั้นสำหรับบัลลังก์ทองให้ไปที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทพอค่ะ นี่กันนะคะตอนนี้เป็นบอนกาบค่ะมังกรทองมังกรทองจำนวนน้อยอยู่นะพี่ๆมันทำยากแหละ อ่ะอันนี้เป็นต้นสุดท้าย ของพอร์ตละให้ห้าสิบบาทพออุ๊ยราคาดีมากเลยมังกรทองห้าสิบนะคะอ่ะยกให้ดูหน่อย นี่แล้วก็หางหงโบราณไม้กัดสี ไม้กัดสีที่จำนวนยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ น้องให้ไปหนึ่งสองมีประมาณสามกระถางสี่กระถางได้ที่จะแบ่งได้นะคะสำหรับหางหงโบราณนะให้ไปที่เท่าไหร่นะ ให้ไปเท่าไหร่ดีเธอ ตอนนั้นขายเจ็ดสิบ
อืมก็คือ
ก็ให้เจ็ดสิบแหละ <laughs> เพราะว่ามันมัน ถ้าเอาจริงๆไม้กัดสีน้องบอกเลยว่าสวยสวย แต่ว่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปดูแวบๆแล้วกันว่าต้นแม่กัดสีให้มั่งยังเพราะว่าไปไว้ผิดที่นะคะ ตู้นี้ไม่มีอะไรละเอาเอามายุราคนทัน เธออยู่ตรงนั้นเธอหยิบให้เราถีมายุราคนทันได้อีกกระถางหนึ่ง
แล้วก็ไม่ขายนะคะท้าวสักลุง
ไหนอะ ยังไม่ค่อยกัดสีเลย
ก็มันขึ้นเม็ดแล้วนี่
ก็ได้ละอะเท้าสัตลุงห้าสิบค่ะ
นี่
เท้าสัตลุงเอาไปห้าสิบบาท และมายุระคนทัน มายุระคนทันให้ราคาเดิมห้าสิบบาทค่ะ เม็ดสีมาแล้วนะคะพี่พี่มายุระคนทันนะอะ มายุระคนทันนะคะ เป็นไม้ตับรามเกียรติ์นี่แหละ แต่เขาจดชื่อใหม่นะคะ ไม้น่าจะประมาณสักปีหกห้ามั้ง หรือหกหกนะคะนะคะ จดเพิ่งจดชื่อ นะคะเนี่ยยังจำนวนน้อยอยู่ ส่วนตัวนี้เป็นเท้าสัตลุง เท้าสัตลุงให้ห้าสิบ แบ่งได้ประมาณสองสามกระถางนะคะ ไปเดี๋ยวไปดูตู้สุดท้ายกันค่ะ ที่น้องให้ดูตัวนี้ก่อนขั้นเวลา มายุระคนพันที่น้องให้ดูไปเมื่อสักครู่นะคะ มายุระคนทันน่าจะแบ่งได้อีกแค่ประมาณหนึ่งหรือสองนี่แหละ อ่า มายุระคนทันกับทรัพย์เศรษฐีคนละเรื่องกันเลยนะ พี่ๆดูนะ เนี่ย อ่ะ นี่ นี่คือต้นแม่เขานะคะ มายุระคนทัน ถ้าชอบก็จัดเลยนะ เพราะว่ามันเหลือน้อยแล้ว ไม่งั้นต้องรอชุดต่อไปนะคะ ก็มาที่ต้นนี้ มาปิดท้ายที่สองกระถางนี้ อาจจะมีสามกระถาง คือน้องต้องแจ้งพี่ก่อนว่าคือด้วยความที่แม่มันยุบอะเนาะ แล้วแฟนเขาก็จำแค่ตำแหน่งที่วางไว้ ไม่รู้ว่าหยิบอะไรไปผ่า แต่ให้พี่ๆดูก่อนว่าตู้เนี้ย ปลูกหลังตู้ก่อนๆที่น้องให้ดูไม้ไปนะ แต่พี่ดูไซส์ไม้ก่อน พี่ๆดูไซส์ไม้นะ เนี่ย เนี่ย มันสูงเป็นข้อมืออะว่าสูงแบบเป็นฝ่ามือเราอะจากขอบกระถางสี่อะ อ่า น้องไม่แน่ใจว่ามันคือต้นอะไร แต่เป็นบอนเก่าที่มีชื่อแน่นอน บอนเก่าที่มีชื่อแน่นอน
อืมใช่จำไม่ได้คนผ่าจำไม่ได้ว่ามัน
คนผ่าจำไม่ได้นะคะผ่าล้มต้นไปทีนี้ก็เลยไม่รู้ว่าอะไร
เพราะว่าผ่าล้มต้น
แต่ไม่ใช่มนตากินารา เพราะว่าปักชื่อไว้ว่ามนตากินารา มนตากินาราน่ะ ต้นจริงอะปลูกไปแล้วนะคะ ที่ชัวร์ๆนั่นคือปลูกไปแล้ว แต่มัน มันไม่ใช่หน้านี้ หมายถึงหน้าไม้อะมันไม่ใช่หน้าเนี้ย ขอคนแบบ เนี่ยอ่านดูให้ดูตอนเด็กเนี่ยปะเนี่ย เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่คือใบแรกเลยที่ออกมา
ไม่ใช่มนตามนตาไม่มีเม็ด
แล้วคืองงมาก แล้วคือเป็นไม้ที่แบบโตไวมากๆ คือบอนเก่าอ่ะก้านจะยาวเห็นปะ
ก็บอกมันกัด สี
แล้วใบดกด้วย แล้วมันกัดสี
ก็กันก็ไม่ใช่
ทศกัณฐ์ก็ไม่ใช่ แต่ว่าไม่รู้อะไร น้องขออนุญาตพี่ๆแบบนี้ ขอขายให้พี่ๆในนามจำชื่อไม่ได้ บอนเก่าจำชื่อไม่ได้ไปลุ้นเอา
ไปลุ้นมาไปลุ้นมามีสามต้น
ไปลุ้นเอาแต่เป็นบอนเก่าแน่นอน แต่ดูจากหน้าไม้ตรงเนี้ยคือโตขึ้นน่ะ
ก็เป็นมนตาก็โชคดีไป
โตขึ้นน่ะเขาสวยแน่นอนพี่ๆ
ก็ชมพูแต่มันมีเม็ดแต่เด็ก
เห็นปะมันมีชมพูแล้วมันมีเม็ดด้วย คือโตขึ้นสวยแน่นอนแล้วอ่ะเธอเทียบขนาดของเธอละกัน
อืม
เธอเอาความฝ่ามือเธอมา ไม่ไม่ค่ะคุณความสูงต้องการดูความสูงค่ะ เนี่ยมันเลยคืบอะเอาฝ่ามือกลางเลยค่ะ เนี่ยเห็นปะอ่ะอ่ะตรงนี้แล้วกันเนี่ยมันเลยฝ่ามืออะมันสูงมากอะพี่ๆเนี่ยไม้กระถางสี่นะ
เป็นยี่สิบเซน
จะยี่สิบเซนอยู่แล้วเนี่ยคืองงเหมือนกันว่ามันคืออะไร
น่าจะกระถาง สิบกว่าเซนประมาณสิบกว่าเซน
อ่ะถ้าใครอยากลุ้น มองว่าโอเคพี่ชอบบอนใบยาวจะเป็นอะไรก็ไม่ติดอย่างเงี้ยเรามีแบ่งให้สามกระถางนะคะ
แล้วติดป้ายด้วยนะป้ายเลยนะ
อันนี้อันนี้ก็ติดป้ายมาน้อยหนึ่งก็ไม่รู้ว่าคืออะไรจริงๆเพราะว่าคนคนปลูกเขา
อะไรวะแผง แล้วมนตาผ่าแผงหรือว่าผ่าแผงเป็นเม็ดเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะเป็นมนตาผ่าแผงก็ได้ หรืออาจจะไม่ใช่มนตากินอารา
ทศกัณฐ์ก็ได้ไม่แน่ใจ
อาจจะเป็นทศกัณฐ์ซึ่งแต่ทศกัณฐ์ไม่มีทางกัดสีต้นแค่นี้แน่นอน ไม่ใช่ อะไรเนี่ยโอเค ตามนี้แล้วกันพี่ๆท่านใดที่อยากจะลุ้นไปกับน้องว่าโตมามันจะสวยแบบไหน แต่ความสวยมันเห็นแววอยู่แล้วนะคะ เพราะมันมีเม็ดแล้วมันก็มีแดงแดงด้วย แล้วบวกกับสะดือตรงนี้มันแดง อ่ะน้องให้กระถางละ เท่าไหร่ดี ค่าลุ้น เท่าไหร่ดี
ไม่รู้จะขายก็ขายมามองกัน
ค่าลุ้นน้องขอหกสิบบาท น้องขอพี่ๆหกสิบบาท ค่าลุ้นไซส์เนี้ยเลย เนี่ย มีให้ได้ประมาณสามกระถาง แกตู้นั้นได้ไหมเธอเอามาดูหน่อย
อืม
ชุดหลังอะค่ะ ตู้นั้นอะ
ไม่มี
มีมีค่ะ มีต้นหนึ่งเราเห็นเราจำได้ แวบแรกแวบเดียวเราก็เห็นเลย มันจะโตทันชุดนี้อยู่แล้ว เห็นป่ะมีต้นหนึ่งสูงๆเลย
มันไม่กลางใบเลย ต้นหนึ่งใบ
มี มีกี่ใบคะ
มันมีใบใหญ่ใบเดียวเองก็รออีกหน่อยไม่สวย
อ่ะงั้นก็แสดงว่าแบ่งได้แค่สอง
อืม
อ่ะเท่ากับแบ่งได้แค่สองนะคะ เท่ากับว่าแบ่งได้แค่สอง น้องให้ที่กระถางละหกสิบ นะคะ เนี่ยต้นนี้นะสองต้นนี้นะคะ น้องขออนุญาตใช้ชื่อว่าบอนเก่าจำชื่อไม่ได้ พี่ๆจะสั่งก็อยากลุ้นไปกับน้องเนี่ยหกสิบบาทแต่เป็นบอนเก่าชัวร์นะคะ เพราะว่าลักษณะก้านใบแน่นอน บอนเก่าก้านยาวค่ะ ยาวแน่ <laughs> ยาวเลยนะคะ ให้ไปกระถางละหกสิบเนี่ย ดูพี่ๆดูไม้ชุดเดียวกันที่ลงปลูกนะคะ แล้วดูนาง พุ่งมาก <laughs> ก็พุ่งอยู่เนี่ยงงมากเลยนะคะอ่ะสนใจต้นไหนจดชื่อแล้วโทรสั่งซื้อนะคะ ที่เบอร์ศูนย์เก้าแปดค่ะนะคะสองหกห้าศูนย์เก้าศูนย์ห้านะพี่ๆนะคะ ถ้ายังไม่ได้กดติดตามน้องฝากกดติดตามด้วยนี่พามาดูท้ายคลิปนะคะ พามาดูบรรดาไก่ทั้งหลายไม้ด่างที่อยู่นอกตู้นะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ โดนลงมีดแน่นอนไม่ต้องห่วง เนี่ยพอได้ฝนได้น้ำไปนะคะ ฟื้นคืนชีพกันมาหมดแล้วนะอ่ะ บอกเบอร์ไม่จบสักที <laughs> โทรที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า โทรได้ แอดไลน์ได้ หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอก็ได้เหมือนกัน ส่วนดินปลูกนะคะ น้องยังมีแบ่งให้อยู่เรื่อยๆนะ จำหน่ายเป็นเซตเซตละ ห้า กิโลกรัมโดยประมาณนะคะ อยู่ที่เซตละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทสำหรับโอนนะคะ แต่ถ้าเก็บปลายทางอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทเนาะ ส่วนบอนสีค่าส่งเหมาเหมา หกสิบ บาทไม่ได้บวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้น จ่ายเงินหน้าบ้านได้นะคะ ก็คือถ้าโอนไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะ จดชื่อโทรสั่งซื้อให้ให้ได้เท่านั้นเองนะคะ จดชื่อแล้วก็โทรสั่งซื้อกับน้องให้ได้เท่านั้นเองนะคะ แล้วรอจ่ายเงินหน้าบ้านได้เลยเนาะ ใช้เวลาส่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสาม วันทำการ น้องอยู่สุพรรณบุรีนะคะ จากสุพรรณบุรีถ้าอยู่ในภาคกลาง กรุงเทพปริมณฑลวันถัดไปได้รับนะคะ เหนือใต้ออกตกก็อยู่ที่ประมาณ สาม วันทำการนะคะ หนึ่งถึงสาม วันนี่แหละอ่ะอยู่ในประมาณนี้ไม่เกินนี้นะคะ ได้รับแล้วเนาะนะคะ สนใจต้นไหนก็จดชื่อโทรสั่งซื้อได้แล้วถ้ายังไม่ได้กดติดตามน้องฝากนิดนึงค่ะ กดติดตามเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็มีโอกาสได้เข้ามาเลือกไม้ได้ก่อนใครด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยเนาะนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ พี่ๆค่ะนะมีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีจ้า สวัสดีค่ะ